สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันครับ แม่ลองเรียกยายดิลูก แม่ แม่ ใส่บาตรเว้ย อ๋อ บาตร บาตร
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
บรรยากาศยามเช้าใส่บาตรเช้านี้พี่น้องเหมือนฝนฟ้ามืดมา เมื่อวานครึ้มเหมือนจะตก ก็ไม่ตก วันนี้มาครึ้มแต่เช้าเลย ไม่รู้ว่า แต่ว่าลมพัดมาเย็นๆ เหมือนฝนจะตกจากทางนี้นะพี่น้อง แถบบ้านสยาบุรีรัมย์หรือห้วยราชเนี่ย โซนนี้ฝนค่อนข้างจะตกบ่อย ของเราเพิ่งตกไปสองครั้ง 2 วันติดกันก็ยังชุ่มชื่นอยู่พี่น้อง ก็ทำให้ผืนแผ่นดินท้องนาท้องไร่เริ่มมีหญ้าสีเขียวขึ้นมา ข้าวก็เริ่มงอก ข้าวที่รวงจากเกี่ยวก็งอกมาเยอะแล้วพี่ ทีนี้กลางวัน เมื่อวานกลางวันร้อนระอุ ร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะถล่ม คิดว่าแต่ฝนจะตกมาเมื่อวานไม่ตก แต่ก็โห กลางวันร้อนสุดๆ นะครับ แทบจะหาที่หลบไม่ได้ มีที่หลบอยู่แต่ว่าพอมันร้อน มันก็เหมือนแดดมันแผดเผา มันกระจายความร้อนออกมานะครับ สำหรับเช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตร อย่าลืมมาร่วมอนุโมทนาสาธุสะสมบุญกุศลไปด้วยกันนะครับ วันละเล็กวันละน้อยด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ